สองนางเอกสาวนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าออกมาช่วยเหลือสังคมตลอดเลยนะคะสำหรับคุณใหม่ดาวิกาค่ะแล้วก็คุณแอนทองประสมนะคะเดินหน้าช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยล่าสุดนะคะนางเอกสาวใหม่ดาวิกาก็ได้เหมาอาหารจากร้านรถเข็นใต้ทางด่วนย่านสายไหมค่ะพร้อมกับทำการติดป้ายไว้ที่หน้ารถนะคะบอกว่าบอกว่าความตั้งใจนี้มื้อนี้ทานฟรีเลยค่ะซึ่งสาวใหม่นะคะก็อยากจะช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงคนที่เดือดร้อนที่อยู่บริเวณนั้นให้ได้อิ่มท้องแบบไม่ต้องเสียเงินกันเลยค่ะ ขณะที่เจ้าหญิงวงการบันเทิงนะคะอย่างคุณแอนทองประสมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้เหมามังคุดจากเกษตรกรนำไปแจกจ่ายตามโรงพยาบาลชุมชนและก็มูลนิธิต่างๆแล้วนะคะซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เหมาแผงขนมครกค่ะอุดหนุนคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะที่ตลาดเพชรเจริญจังหวัดเลยค่ะซึ่งเจ้าตัวนะคะแล้วก็ได้ติดป้ายว่าทานฟรีเลยจากแอนทองประสมค่ะพร้อมกับแจกจ่ายให้กับคนในตลาดเนี่ยนำไปทานได้ด้วยค่ะ น่าชื่นชมมากๆนะคะคุณผู้ชมน้ำใจคนบันเทิงค่ะขอบคุณสองนางเอกสาวของเราด้วยนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยค่ะ